ถึงผมจะมีลูกมีภรรยามีครอบครัวที่สุขสบายนะครับ นะ หน้าที่การงานอะไรทุกอย่างผมดีหมดนะครับแล้วงานบริษัทงานอะไรผมผ่านมาทุกอย่างนะ และประสบการณ์ในชีวิตและใช้ชีวิตแบบ ประมาทนะครับผมประมาทเองนะ ผมเคยร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับ นะกลับบ้านมาเขาก็เรียกเสี่ยเสี่ยเสี่ยตามบ้านนอกนะครับเขาก็เรียกเสี่ยบ้างนะครับปฏิญาณกับตัวเองว่า48 49 50นะครับผมจะ เป็นชาวอุปสมบทนะ ผมทิ้งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับรถมอเตอร์ไซค์ สิ่งของที่ผมรักที่สุด นะผมปล่อยหมดออกวันที่9ผมสมัคร ผมเสร็จจากรับจ้างผมก็เอา ทะเบียนบ้านสำเนาทุกอย่างเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็วันที่10เดินทางผมก็เดินทางมาที่ศูนย์ธรรมนะครับก็ปฏิบัติอยู่ที่นั่นนะครับ นะ อาจารย์วิชัยที่แกเป็นประธานสงฆ์อยู่ที่นั่นนะครับแกก็สอน นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมก็ถือคำเดิมนะผมปวด มันไม่ใช่แบบนี้ นะครับแต่พอผมนั่งไปได้3 วันนะครับ ความรู้สึกผมนะผมมาสัมผัสเองนะครับนี่ผม ไม่นี่นะ ผมมาสัมผัสเองกับคำว่าธรรมกายของเราเนี่ย นะครับ ธรรมก็คือธรรมะกายก็คือกายของเรานะครับเราจะทำยังไงนะครับผมลองดูนะครับถ้าอาจารย์บอกว่า เมื่อก่อนก็พุทโธพุทโธแต่ในนี้ผม สัมมาอรหังสัมมาอรหังผมก็คิดได้นะครับผม มันเกิดเหมือนดวงแก้วนะครับเกิดเหมือนดวงแก้วเกิดซึ่งขึ้นมา จิตเราว่างแล้ว ทุกอย่างที่ผมมีนะตอนแรกผมก็คิดอยู่ผมจะหนีกลับบ้านอยู่นะครับ นะผมว่ามันไม่ใช่นะครับนะ ผมลองดูพระอาจารย์บอก โอเคนะ โอเคก็โอเคผมก็ลองนั่ง ได้3 วันเลย ใจผมแบบ มันว่างเปล่าจริงๆมันโล่งแบบมันสบายใจอ่ะมันไม่ต้องไปกังวลเรื่องข้าวมีใครเก็บไหมเนาะฝนจะตกแล้วข้าวเกี่ยวหรือยังว่า โดยเฉพาะโทรศัพท์นะครับผมติดต่อใครไม่ได้ก็คือทุกอย่างผมหยุดทิ้งเหมือนหยุดทิ้งปิดทิ้งทั้งหมดนะครับไม่ คือเราตัดจริงๆเนี่ยเราเดินออกมาจริงๆนะครับเหมือนเราออกจากห้วงหนามที่ มันบอกไม่ถูกนะครับนะ บอกไม่ถูก นะ ลองถ้ามาสัมผัสเองนะครับนะ ผมก็อยากนี่คือความในใจทั้งหมดนะครับนะ พอผมเข้าจากที่อำเภอเถินแล้วก็เดินทางเข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางนะครับเมื่อวันที่19 ทีนี้ผมเริ่มเจอว่าของจริงนะครับนะผมก็ โอเคผมทำได้นะผมทำได้เจอกับเพื่อน ธรรมทายาทหลายๆท่านนะครับนะหลายๆท่านแต่ละคนนี่ผ่านประสบการณ์นี่ผมดูแล้วว่า แต่เขาก็นิ่งนะครับตอนนี้ตอนแรกๆโอ้โหผมก็ดูเหมือนอะไรจับปูใส่กระด้งนะครับนะผมก็ดูเหมือนกันนะผมเคยศึกษาผมเคยดูนะครับผมเคยดู เคยดู ผ่านมาเยอะเนาะประสบการณ์ที่ว่าสอนคนให้เป็นคนดีสอนคนให้ได้ดีได้ดี นะครับนะ ผมก็ดูเขาจะไปรอดไหมเนาะแต่ละคนแต่ละคนนี่ผมดูกิริยาท่าทางแต่ละคนแต่ณบัดนี้นะครับ นิ่งนะครับนิ่ง นิ่งค่อนข้าง แต่ละคนเมื่อก่อนโอ้โหผมเห็นมาครั้งแรกวันแรกผมเห็นวิ่งกันหมดปั่นหมดนะครับแต่ตอนนี้ก็ พอปลงผมปลงอะไรเสร็จก็แล้ว อยู่ในธรรมะนะครับนะผมก็อยากเชิญชวนนะครับใครนะครับ ที่ ยังไม่รู้ตัวเองนะครับยังไม่รู้ตัวเอง ว่า นะครับ พอหรือยังนะครับหรือ ใครที่มีความทุกข์นะครับนะ ไม่ใช่ว่ามาเอาความสุขนะคือให้ปลดทุกข์ค่อยๆปลดนะครับนะค่อยๆปลดความทุกข์ออกจากตัว นะจะบวชกี่เดือนกี่เดือนก็ได้แต่ผมนี่ก็ ปฏิญาณตัวเองก็คือจะไม่สึกนะจะไม่สึก ผมปฏิญาณเลยว่าผมจะไม่สึก จนกว่า ผมกับ ผ้าเหลืองหรือ เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะละตายละจากกันนะครับ